มื้อนี้อาจารย์ก็จะมารีวิวชีวิตเจ้าของเนาะ ให้ได้รู้ให้ได้เห็นกันว่าตื่นเช้ามาเฮ็ดหยังแหน่ เราก็ต้องกวาดบ้านนะคะ กวาดแล้วถูพร้อมเด้ แต่ว่าบ่ได้เห็นตอนถู แล้วก็มาเบิ่งข้าวนะคะ ว่ามันเหลือบ่ มันยังบ่ มันกินได้บ่ เราก็คนๆ จักหน่อย เพราะว่าเรานั่นซื้อข้าวแข็งมาหุง <laughs> แล้วก็มาเฮ็ดแนวกินเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันก็เหลือตั้งแต่มื้อคืนนี้ ก็เลยมีความเสียดาย ซึ่งมันก็บ่ได้บูดได้หยัง ก็เลยอุ่นๆ จักหน่อยนะคะ ก็เป็นผัดมาม่านะคะ ใส่ลูกชิ้นปลานะคะ ข้าง อันนั้นก็จะเป็นการทอดไข่ตอกใส่แบบที่บ่ต้องใช้น้ำมัน ก็มีความบังเอิญว่าอาจารย์ก็ตอกไข่แตกเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ค้างไข่ไว้พร้อม แล้วก็ผัดอันนี้ไปพร้อมเนาะ ก็มาเบิ่งไข่สีแข็งๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่ามันแตก <laughs> บ่สามารถสิเป็นไข่ดาวได้ ก็ทอดแบบที่บ่ใส่น้ำมันดีที่สุดนะคะ เวลาผัดก็ใส่น้ำมันหน่อยๆ เนาะ อันนี้ก็ตักใส่จานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตื่นเช้ามาสิประมาณนี้นะคะ ก็ทุกเช้านะคะ ทุกเช้าสิเฮ็ดแบบนี้นะคะ นอกจากว่าช่วงนั้นหมาป่วย อาจารย์ก็ได้มาเบิ่งหมานะคะ ก็สงสาร ก็สิได้เฮ็ดแนวกินก็สวยนะคะ อันนี้ตื่นขึ้นมาก็ต้องประมาณนี้ หน้าที่ของเรา ลอกไข่ออก ลอกไข่ออกจากกระทะ อึบ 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 ก็เป็นฮ้อนๆ แหน่จักหน่อย บ่หาแนวเด้บัดนี้ บ่หาแนวตักเด้ เอาบัดนี้เอาแนวมาตักส่วนใส่ อือฮึ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ โอเค เบิ่งไปเพลินๆ นะคะว่า ชีวิตของอาจารย์เป็นจั่งใดยามมื้อเช้า เช็ด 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 ถู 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 เช็ด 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 ล้างง่ายง่าย อันนี้บ่ต้องไปใช้ซันลอกซันไลต์อิหยัง อันนี้ก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ เป็นกะเพราเนาะ กะเพราไก่ เฮาก็ผัด ผัด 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 ผัดนะคะเนาะ คน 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 โคเล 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 เฮ็ดอิหยังล่ะบัดนี้ <laughs> ซิมเบิ่งบ่ว่ามันแซ่บบ่ ซิมแล้ว รู้สึกว่ารสชาติโอเค แต่ว่างุมไว้นะคะ งุมไว้ งุมไว้แล้วไปล้างถ้วยก่อนนะคะ งุมอันนั้นไว้ให้มันเดือดบุบๆ อยู่หั่นล่ะ เฮาก็มายืนล้างถ้วยนะคะเนาะ ซึ่งซิงค์ล้างจานของอาจารย์ก็งบประมาณบ่ถึง 300 บาทเนาะค่ะเนาะ แบบนี้นะคะ อยู่แบบพอเพียงและเพียงพอนะคะ วัสดุอิหยังที่มันพอทำได้ก็ทำนะคะ บ่จำเป็นสิต้องไปใช้แพงกะด้อกะเดี้ยนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นลูกคน บ่ได้เป็นลูกเศรษฐีเนาะค่ะเนาะ วัสดุอะไรใช้ได้แล้วก็ใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่อ PVC แล้วก็อ่างอาบน้ำเล็กน้อยนะคะ ซึ่งลงทุนไม่มาก แต่ก็สามารถที่จะล้างจานได้สะอาดเหมือนกัน ท่ออันนี้เพิ่นก็ต่อให้อาจารย์เนาะ อาจารย์เจงเป็นผู้ต่อนะคะ ก็ล้าง ล้าง ล้างถ้วยไป ล้างถ้วยไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ล้างจนแล้วพู้นล่ะเนาะ คันบ่แล้วก็สิเซาบ่เป็นตั่วคน <laughs> <laughs> บีบซันไลต์ใส่เรื่อยเด้ ล้าง การล้างเราต้องล้างให้มันสะอาดสะอาดเนาะค่ะเนาะ หมุนๆ ปั่นๆ นะคะ ล้าง ล้าง ล้างคักๆ แล้วอย่าไปลืมคิดพ้ออันนั้นเด้อ อยู่ในเตาแก๊สหั้น <laughs> หันไปอีกทีหนึ่งไหม้ซะละ ไหม้บ่ล่ะหือ บ่ดอกเนาะ ล้างถ้วยซะก่อนนะคะ ชีวิตแม่บ้านสิเป็นจั่งซี้นะคะเนาะ คันผู้ใดเข้าใจนะคะ คันผู้ใดเข้าใจก็สิประมาณนี้นะคะ ก็บ่ได้สำบายนะ <laughs> ก็บ่ได้อยู่ซื่อๆ นะคะ ตื่นมาก็ต้องเฮ็ดเวียกนะคะ คนเรามันก็ต้องมีเวียกเนาะ เวียกไผเวียกมัน ทำตามหน้าที่นะคะ อาจารย์เจ๋งเพิ่นก็จะเข้าสมาธิอยู่ในห้องก่อนนะคะ แล้วก็ทำธุระปะปัง แต่งหน้าแต่งตาของเพิ่น เพิ่นก็สิออกมาสวดพระเวทพระมนต์ของเพิ่นนะคะ แต่ว่าอาจารย์ก็เฮ็ดงานบ้านเนาะ ก็ต้องเข้าใจในฟีลคนทำงานบ้านนำพร้อมนะคะ กว่าสิได้ไปสวดอันนั้นอันนี้นำเพิ่นก็ยามมื้อแลงนะคะ เพราะว่ายามมื้อเช้าก็ต้องเฮ็ดเวียกของเจ้าของ ถ้าบกพร่องต่อหน้าที่ตรงนี้ก็ไปเฮ็ดอย่างอื่น ก็คือมันก็สิบ่ได้เฮ็ดอันนี้จั่งซี้นะ มันก็ต้องได้เฮ็ดอันนี้ก่อนนะคะ ก่อนสิไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะ บัดทีนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยเบิดซุอย่างนะคะ ล้างถ้วยแล้วแล้ว เอาหม้อหุงข้าวมาตั้งไว้ ซึ่งเราหุงไว้แต่มื้อคืนแล้วล่ะ อันนี้ก็แนวกินนะคะ ผัดมาม่าแล้วก็มีไข่ดาว หน่วยบักใหญ่นะคะ เต็มจานเพอเวอร์ อันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพรานะคะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะเอา โอ้ย ควันห่วยๆ เลย เอาจานมาวางไว้ให้เพิ่นเรียบร้อย คันเพิ่นพร้อมกินเพิ่นก็สิมานั่งบึบลงนี่ เพิ่นก็สิมาตักกิน ให้เพิ่นกินก่อนนะคะ จักสองสามคำ เฮาจั่งค่อยมากินนำก้น เพราะว่าเพิ่นบอกว่า อันเป็นผู้หญิงผู้หญิงนี่ให้ผัวกินก่อนค่ะ บัดทีนี้ก็ อันพอว่างจักหน่อยนะคะ ถ้า เฮาก็ถักตะกรุดถ่านะคะ ถักตะกรุดอันนี้สองมื้อแล้วบ่ทันแล้วนะคะ <laughs> ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ มันเฮ็ดฟ้าวบ่ได้นะคะ เพราะว่ายามมื้อเช้านะคะ มือแบบแข็งคักเด้อ ดึงเชือกจั่งซี้มันก็สิเป็นแบบว่าเจ็บมือแหมทุกคน <laughs> เจ็บก็ต้องถักนะคะ บ่เคยจ้างคนถักตะกรุดจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ เราต้องทำด้วยมือของเราเองนะคะ มันมีความมั่นใจ ต้องทำเองซุอย่างนะคะ ก็ซ่อยเพิ่นเล็กๆ น้อยๆ พอได้ซ่อยนะคะ ก็บ่ได้ซ่อยหลาย ก็ยังดีกว่าบ่ได้ซ่อยเพิ่นเลยเนาะ ก็ต้องซ่อยกันนะคะ ทำตามหน้าที่ไผมันนะคะ ทุกคนก็ต้องเข้าใจ อึ๊บ โอ้ ก็เจ็บแหน่จักหน่อย <laughs> บ่ได้สำออย แต่ว่ามันเจ็บอีหลีนะคะ ยามมื้อเช้าดึงเชือกมันก็เจ็บเนาะ บัดทีนี้บ่ทันได้กินข้าวเด้นี่ บ่ทันกินข้าวนี่ ก็ค่อยมาเฮ็ดงานปูนต่อ บัดนี้ตักปูนอินทรีใส่หนึ่งถ้วย โอ้ บ่แม่น หนึ่งเกียง สองเกียง <laughs> อันที่สาม เอาตักใส่ แม่ตักใส่ สามนะคะ สี่ อันนี้เป็นสูตรผสมปูนของอาจารย์ในการปั้นนะคะ ไม่แตกไม่ร้าว แล้วก็ใส่ไฟเบอร์ไปนะคะ ปูนไฟเบอร์ สอง อุ้ย ควันหุยๆ สาม แล้วก็สี่ อาจารย์จะใส่อย่างละครึ่ง หรือว่าใส่อันนี้เยอะกว่าไปหนึ่งทีนะคะ สองที มันจะได้ปูนที่แบบพอดีปั้นนะคะทุกคน วันนี้ก็คนปูนให้มันเข้ากันก่อนเนาะจ้ะเนาะ คนปูนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ลุกไปเลยนะคะ เอาไปใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำนะคะ เทโจกลงไป แล้วก็ใส่น้ำยาสมานของเราเข้าไปนะคะเนาะ ยี่ห้อ ATM ใส่ประมาณจักหน่อย บ่ต้องใส่หลาย เห็นบ่ ตรงที่ปั้นไว้ บ่มีแตก บ่มีร้าวนะคะ แต่ว่าบ่ทันแล้วเด้นะ เก็บรายละเอียดก่อนนะคะ งานปูนก็เป็นงานของเรา อาจจะไม่ได้สวยเท่าช่างมืออาชีพ แต่ว่าเราก็ทำด้วยใจ ทำด้วยความศรัทธานะคะ เจ้าปู่สั่งให้ทำเราก็ทำ ถุงมือคันได้มีเด้ตอนเช้า ก็เลยต้องประมาณนี้ก่อนนะคะ เป็นหยังมืออาจารย์คือบ่งามล่ะ เพราะว่าเฮ็ดงานหมู่นี้นะคะเนาะ งานปูนมันก็ต้องเปื้อนเป็นธรรมดา แล้วก็มือมันก็จะเหี่ยวนะคะ อันนี้ถุงมือก็ขาดแล้วล่ะ แต่ว่าก็ใส่ยุ่มๆๆๆไว้ซะก่อนนะคะ แล้วก็ผสม การผสมปูนอันนี้มันเฮ็ดยากจักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะแบบกำหนดแบบตายตัวบ่ได้นะ กำหนดแบบตายตัวไม่ได้ เราก็ต้องมาค่อยๆ ค่อยๆ ปั้นเอานะคะ อาจารย์บ่ได้มีสูตรแบบตายตัว แต่ว่าเอาตามที่เจ้าของสะดวกอะนะ สะดวกแบบนี้ก็ทำแบบนี้นะคะ ก็ปั้นไปเรื่อยๆ นะคะ ประมาณนี้นะคะ <coughs> ละครชีวิต ปั้นไป ถอดถุงมือออก มือเปื้อน <laughs> เป็นคนค่อนข้างที่จะแบบว่าบ่ค่อยมักเปื้อนปานใด แต่ว่าหั้งมักเล่นของเปื้อน เทน้ำใส่จักหน่อย พรมน้ำนิดนึงนะคะ อันนี้คืองานที่ใกล้จะสมบูรณ์แบบนะคะ ตีได้เด้อค่ะเด้อ สิตีได้ เกล็ดน้อยเกล็ดใหญ่ก็ตีได้ เพราะว่าอาจารย์บ่ได้มีบล็อกเฮ็ด ปั้นขึ้นมาโลดนะคะ ก็ตามนั้น จั่งค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังนะคะ ลองดูสักหน่อย เราได้ที่หรือยัง ปกติก็ต้องพักปูนไว้จักนิดนึง แล้วค่อยมาคั่นใหม่เนาะ แต่ว่าอาจารย์ลองเบิ่งก่อนว่าเนื้อปูนโอเคบ่ ก็โอเคแล้วนะคะเนาะ ทีนี้เราก็มาลุยงานของเราต่อนะคะ เราก็จะขึ้นไปข้างเทิงเนาะ ขึ้นไปเทิงๆ ไปกันค่ะ ปีน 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 เบิ๊บขึ้นไปเนาะ อึ๊บ ก้าวขา โอ้ย บ่ทันก้าว เอาน้ำก่อน ลืม เอาบัดนี้ สิขึ้นจั่งใดล่ะบัดทีนี้ คือย้านตก มันสูงเนาะ ก็คนย้านตกเนาะ บ่แม่นคนนั่นกล้าปานใดเด้ เป็นคนกลัวอยู่เด้ กลัวความสูง แต่ว่าก็ต้องทำ เพราะว่า เฮาได้ตั้งใจจะทำไว้แล้วนะคะ จั่งใดเฮาก็ต้องทำให้สำเร็จเนาะ บางสิ่งถ้าเรากลัวมากๆ มันก็จะทำให้เราไม่สำเร็จนะคะ อันนี้ก็ทำนะคะ ก็ปั้น ปั้น ปั้นไปเรื่อยๆ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ปั้นสดนะคะ ปูนปั้นสดนะ มันก็เลยจะยากนิดนึง แล้วก็เราน่ะไม่ใช่ช่างปั้นมืออาชีพ แต่ว่าเราพอจะมีความรู้นะคะ เรื่องของงานปูนแหน่นิดหน่อยนะคะ จากคุณพ่อนะคะ อาจารย์ก็เป็นกรรมกรลูกช่างนะคะ พ่อของอาจารย์ก็รับเหมาก่อสร้างนะคะ ทำบ้านนะคะ ก็หลายหลังแล้วล่ะนะคะ เจ้าของก็พอได้มีความรู้เรื่องของกรรมกร แต่กี้ก็เฮ็ดซอยเพิ่นจนว่าแขนนี่ปั้นเบิดนะคะ แขนใหญ่ขาใหญ่ เขาก็สิว่าแขนใหญ่ขาใหญ่ ก็สิบ่ค่อยอยากเว้านำปานใด เพราะว่าเฮาหุ่นบ่สวยนะ ก็ต้องเข้าใจเนาะ นะคะ ก็ปั้นประมาณนี้นะคะ ก็คิดว่าทำให้ เป็นให้เธอแบบหมดทุกอย่างแล้วแหละ เป็นให้เบิดทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าคุณสมบัติมันยังบ่ทันได้ดีพร้อมจั่งใดก็ขออภัยหลายๆ เนาะ คนเรามันก็เก่งกันคนละอย่างนะคะ ได้คนละทางนะคะ ผู้หนึ่งเก่งอันหนึ่ง ผู้หนึ่งเก่งอันหนึ่งเนาะ เฮาก็เฮ็ดกันไป ก็ต้องเข้าใจนะคะ เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้ก็ปั้น งานปั้นของเราจะค่อยๆ ดำเนินการไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่าจะเสร็จนะ ก็พยายามเร่งอยู่ค่ะ เร่งอยู่ เร่งยังไงก็ต้องเสร็จก่อนปีใหม่นะคะ ทั้งสีของเราด้วยนะคะ สีนี้เราก็น่าจะทาประมาณสักวันนี้แหละค่ะเนาะ วันหนึ่งก็คงจะเสร็จ วันหนึ่งเสร็จบ่นอ บ่เสร็จดอก คิดว่าต้องรองพื้นก่อนนะคะ รองพื้น 1 วันให้มันแห้งแบบสนิทมากๆ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ค่อยมาทาเนาะ ค่อยมาทาสีจริง ลงสีจริงกัน ก็ถ้าลงสีแล้วก็คิดว่าจะดูดีพอสมควรนะคะ ก็ค่ะ รีวิวชีวิตของเราประมาณนี้นะคะ 1 วันไม่ได้มีแค่นี้นะ <laughs> มันยังยาวไกล บางทีได้เดินทางไปนั่นไปนู่นไปนี่ ประมาณนั้นนะคะ เป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยจะห่วงสวยเท่าไหร่ ก็เลยบ่ค่อยงามปานใด มือก็บ่ค่อยงาม หน้าก็บ่ค่อยงาม แต่ว่าก็พอเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้อยู่นะคะเนาะ ตามนั้นแหละ เป็นช่างที่เป็นอาจารย์ได้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ บางครั้งอาจารย์ก็คิดว่าเฮาอาจจะบ่เหมาะกับการเป็นอาจารย์คน แต่ว่ามาถึงขนาดนี้ มีคนเอิ้น มีคนนับถือเฮาก็ถือว่าดีแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นการเฮ็ดให้เบิ่งนะคะว่าอาจารย์ก็เฮ็ดเวียกคือกันเนาะ มันบ่สามารถสิไปนั่งเว้าเอาเงินคนได้ตลอดเบิดมื้อดอกนะคะ ก็มีเวลาทำงานของเราเหมือนกันนะคะ ทำงานนะกับเทวดาเนาะค่ะ เพิ่นสั่งให้ทำเฮาก็ทำเนาะ ตามนั้นแหละนะคะ ก็ขอสาธุกับเจ้าภาพทุกๆคนที่ร่วมอาจารย์สร้างนะคะ สร้างทุกๆอย่างเลย ทั้งลงหิน ทั้งสร้างองค์ปู่นะคะ เดี๋ยวโดดลงซะก่อน ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ นานๆทีได้มาเฮ็ดคลิปแบบนี้ มันบ่ค่อยมีเวลานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ โดดลงซะก่อน เอา ลงได้บ่น้องบัดนี้ โตนจึด โอเค